เงาแห่งรัก ตอนที่ สิบสี่ ข่าวดังหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อธีรเดชรองประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ถูกซ้อมปางตาย เขาถูกบังคับให้เซ็นใบหย่าทั้งหมดโดยสิ้น และไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น กรเมศเป็นคนโหดเหี้ยมที่ใครๆก็รู้ดี แต่เขาเป็นคนใจดีกับลูกสาวและคนที่ลูกสาวเลือกเท่านั้น ความชะล่าใจของธีรเดชและเคยหลงตัว ทำให้เขาหลงคิดว่าพ่อตาที่เคยโหดเหี้ยมจะไม่มีวันทำอะไรเขาได้ ไม่เคยรู้เลยว่าเธอผู้เป็นภรรยาจะใจแข็งพาลูกออกไปจากห้อง แล้วปล่อยให้ตนเองถูกซ้อมปางตายได้ลง บทเรียนราคาแพงที่มีค่าเกือบเท่าชีวิตของเขา ทำให้รู้ว่าเด็กสาวเมียเก็บที่คิดว่าแสนเชื่องได้สร้างเรื่องให้แก่ตัวเองแล้ว การนอนโรงพยาบาลเจ็บปางตายไร้เงาเด็กสาวเลขามาดูแล เขาหลงคิดว่าในความเร่าร้อนเสน่หาจะมีความรักแอบซ่อนมายังเขาบ้าง แต่เปล่าเลย เมื่อได้ร่วงรู้จากผู้เป็นแม่ว่าเงินถูกถอนออกจากบัญชีไปกว่าสิบล้านบาท เขาพลาดแล้วที่ละเลยความรักที่สุกงอมของกรุณา มหาเลขาอันเร่าร้อน เธอมีแค่ไฟที่เผาไหม้ให้ย่อยยับไปเท่านั้น ผิดกับภรรยาที่เป็นดั่งน้ำเย็นที่น่าทนุถนอม และดูแลตนเองมาในตลอดทั้งในยามเจ็บ ยามสุข คอยเคียงข้างกันมาเสมอ แกมันโง่ ที กรุณาดีแสนดียังนอกใจได้ลง แล้วแกรู้ไหมว่าพ่อของกรุณาสั่งแบนงานของพ่อแกหมดแล้ว สัญญาถูกยกเลิก ทุกอย่างพังไม่เป็นท่าก็เพราะแก ความไม่พอแก ความไม่พอของแกคนเดียว ลูกก็มีทำไมไม่คิด อยู่กินกันมาตั้งหลายปี ทำไมแกทำร้ายเมียที่แสนดีได้ลง แม่ผิดหวังในตัวแกมาก คนนอนเจ็บอยู่บนเตียงได้แต่เงียบ เมื่อแม่ของเขาด่าทอมานานกว่าสิบนาทีแล้ว เขาอยากจะตอบกลับไปว่า เด็กมันยั่ว แต่สุดท้ายก็มีคำตอบในตัวของมันเอง เขาเสียมากกว่าที่ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ สมควรแล้วที่เมียรักจะตีจากไปจากตัว เมื่อเมียที่คิดว่าแสนน่าเบื่อไร้รสชาติหอบลูกหนีไปจากชีวิต จึงได้คิดว่าแท้จริงแล้วนั่นคือสิ่งมีค่าที่กำลังจะหลุดออกไปจากมือของเขา บ้านสวน กรุณายังคงเป็นคุณแม่ที่ทำอาหารเช้าให้กับลูกสาวในเช้าวันใหม่ ในสถานที่เดิมเมื่อครั้งเธอเกิดและเติบโตที่นี่ แม้ไม่มีน้ำตารินไหล แต่ข้างในของเธอแสนเจ็บปวดกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น เธอไม่อาจโทษใครได้เมื่อชายคนนี้เธอเป็นคนเลือกเอง หลานสาวคนสวยวัยสี่ขวบต้องทำเรื่องย้ายโรงเรียนมาอยู่กับตายาย เธอเป็นเด็กร่าเริงและยังไม่เข้าใจในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แม้ในเวลาพบเจอปัญหาก็ลืมเลือนไปด้วยของเล่นและความเอาใจใส่ของคุณตาคุณยายที่น่ารัก ผิดกับคนเป็นแม่ที่เงียบ เศร้า ไร้การตอบสนอง ไปพักไหมลูก เดี๋ยวแม่ดูทำขนมให้เอง งามเนตรเข้ามาหาลูกสาวที่ขลุกตัวอยู่แต่ในครัว เธอรู้ว่าลูกสาวกำลังพาตัวเองออกจากกลุ่มคน เธอรู้ว่าลูกสาวไม่อยากให้คนอื่นรับรู้ความเจ็บปวดที่เธอกำลังแบกไว้ หนูรู้ใช่ไหมว่าแม่น่ะทำขนมเก่งที่สุด หนูเองยังอยากจะกินทุกวันเลยใช่ไหม แล้วหนูจำได้ไหมว่าแม่ก็ทำให้หนูกินทุกวันจนกว่าหนูจะเบื่อ หนูรู้ค่ะแม่ แม่ทำให้นากินทุกวันและมันก็อร่อยมาก แม่ครัววัยสามสิบกอดรอบร่างกายของงามเนตรทั้งน้ำตา เธออ่อนแอมากในเวลานี้ ทั้งที่พยายามปกปิดความอ่อนแอนี้เท่าไหร่ ก็เหมือนว่าจะปิดไม่มิดต่อสายตาคนผู้เป็นแม่ หนูรู้ใช่ไหมว่าแม่รักหนูมาก หนูไม่ต้องทำตัวเข้มแข็งเวลาอยู่กับแม่หรอก ลูกรักของแม่ ร้องไห้ออกมาเถอะ ถ้ามันจะทำให้หนูคลายความเศร้า เขาเป็นแค่ผู้ชายที่ไม่ดีแล้วผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วเขาก็ออกไปจากชีวิตลูกแล้ว <laughs> แต่หนูเป็นคนเลือกเขา หนูเป็นคนเลือกคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะแม่ <laughs> ตอนนี้ลูกของหนูก็กำลังขาดพ่อ หนูกำลังทำลายชีวิตลูก <laughs> แม่จ๋า โชคชะตาต่างหากที่เลือก ลูกสาวของแม่ โชคชะตาเลือกให้หนูเชื่อว่าเขาเป็นคนดี และโชคชะตาก็เลือกให้หนูเรียนรู้และเอาเขาออกไปจากชีวิต เริ่มต้นชีวิตใหม่นะลูก แม่รักหนูนะ คุณพ่อก็รักหนู <laughs> หนูก็รักแม่ค่ะ หนูก็รักแม่ <laughs>